นี่ครับ ปลาที่จับมาได้ครับ ลงงมบางนึงนี่ครับ
โอ้อันพะอันบล็อกมันเหมือนนั่นเนาะ
เทออกแล้วเนาะครับเนาะเทออกแล้ว
บล็อกมันเป็นหูข้างใต้
นี่ตัวตัวใหญ่ก็ได้ครับตัวใหญ่ก็ได้
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบ่าวอีสานล่าเงินวอนนะครับเนาะ วันนี้พาทีมงานมาหางมปลาครับ งมปลาจับปลาด้วยมือเปล่าครับ อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเนาะ วันนี้ก็ อู้น้ำก็กำลังเย็นยังเย็นอยู่ครับ <laughs> ฮะ นี่ครับ พันเอกก็ กำลังงมอยู่ครับพันเอกเขากำลัง งมอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า พันเอกได้บ่ ไปไหนมีวะป่า หัวกับมี เอาอีกแล้วครับมีหัวอีกแล้วจะได้ใส่เบ็ดอีกแล้วครับ เดี๋ยวหัวไปใส่เบ็ดอีกแล้ว นี่แหละครับก็งมน้ำขอบตะฟังนี่เนาะไปเนาะครับ
เนี่ยลงมาเบิ่งนึงนี่
ฟังนู่นเนาะ
นั่นหวก
นี่มึงครับลงมามึงหนึ่งนี่เนาะครับลงมา
กูน่ะ
เฮ้ปลาที่ใด
หวกก็มี
อืมที่เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับโอ้ เห็นป่ะครับนี่ครับนั่น มาแต่มาแต่งมลงไปครับได้รถครับนี่ครับ โอ้ครับโอ้ยจะได้ไม่ตายเลย หาอยู่หากินนะครับ หาอยู่หากิน เกาหลีใต้นะครับจับปลามือเปล่าครับมือนี้จับปลามือเปล่า มาเบิ่งกันเลยครับ
น้องคุณนี่ประกวดนะครับ น้องคุณนี่ประกวด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป อยู่ตรงสิเหรอครับป่า ตรงนี้ น้ำมันอยากลงเนาะ น้ำมันอยากลงมันอยากเขิน เอาอีกอะ กำลังงมอยู่เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วลอยแล้วลอยแล้ว อู้ อู้ ไปไปเลยติ บอกผมรักกันยังวะ โอ้ยไอ้กำเนียง ส่วนมือหลายตัวครับ มันก็เลย เขาก็เลยไปหลงว่างมันเนาะ นี่ครับนี่ มาครับ ปลามือเปล่าครับ เฮ้ยมาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ วันนี้มากัน หลายคนครับ กับเบาแม็กนะครับ
หวกหวกหวก
เออนี่มาเบิ่งดูเดี๋ยวงมได้หอดหัวครับ หัวบ้านนี้งมเอาแล้วครับบ่ได้สอนครับ
เดี๋ยวก็สอน เดี๋ยวที่สอนอยู่สอนเป็นหมกว่าท่านเขาเจะว่าจะกินหมกหวก
เออนะ ไปกินหมกหัวเนาะ นะ ผมก็ที่ไป
จ้ะตัวนึงอ่ะอุ้ยตัวนี้ตัวนี้
เออขังน้ำเด้อขังน้ำเด้อ หวกโอ้มันเขาฟังเนาะหวกเนาะ นี่ครับ ไม่เลือกเท่านี้แหละ ฟังนี่มันเขินน้ำเนาะโอ้ผมก็จะมาฟังพุ่นละ ฟังพุ่นละครับเพราะว่า ฟังนี้มันเขินน้ำ เนาะไปเบิ่งกันฮะ ติดตามกันเลยครับ เอาถังลอยน้ำแล้ว จับอยู่ข้างเดียวเฮ้ย ว่าปล่อยจับพวกบ่ ทอดออกแต่ว่างนิ้วอย่างเดียวเลย โอ้ยจับอยู่ข้างงามไหม
ได้ไปโอ้โหได้แล้วหนุ่ม เรียนนะครับ หนึ่งตัว โอ้ยปลากด ปลากดนะครับ
แต่รุ่นเดียวกันไปเลยปะใส่เดียวกันไปเลย คือทอดแม่กูดิมันป่าเก่งๆเนี่ย เนี่ย รับถึงตัวเราไปไป โอ้ ผมน้ำก้นกันก็ได้ก็ โอ้กูมาขั้นหนาย้ำนี่แล้วเนาะ เจอปลา เป็นปลากดครับคือจังปลากระแยงนี่แหละเกือบมันปักมือมาครับ นะครับ คือปลากระแยง นี่ได้ใส่บ่ละแม็ก โอ้ยเสียเสีย เอามุมมามาใส่ผิด โอ้หัวก็ลอยถึงอีเอก มันฟูน้ำสองตัวพูน่ะ หัวมันฟูน้ำ
เอาเอาถึงได้ไปสอนเอา
ตอนไม่ได้หรอกมันนั่น
หัวไล่ออกไหม
โอ้ยบ่บ่จับเอาเลยแล้วก็ส่งไปขัง เบิ้งครับ ตัวปลา ตัวงามครับ โอ้ยสิตายดอกเลย ห่วงไหม เราไม่ทางตายเด้อ ห่วงสินี่โอ้ตัวนี้ ห่วงเลยนะ ไปมา
นี่จะโบงามๆพอดี
เบิ่งครับ โอ้ยไปกับแม่เนี่ยที่ชอบ
นี่ตัวตัวข้างหลังอ่ะ
เออ โอ้ ปรากฏครับปรากฏ นี่ครับนี่ครับ เบิ่งครับ จับเอาง่ายๆครับจับเอาง่ายๆครับป่า มันนี่มากันหลายคนครับ มันอยู่ที่ตมปะ นี่ อยู่ที่ตม
มันสิบ่ตายเดี๋ยวเอาหัวไปหมกที
หาแนวมาขังมันเลย
จะไว้บัด
หวกเลยเออ รอบแรกครับรอบแรก นะขึ้นมาบวกแรกครับบวกแรก นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขังไว้ก่อนนะครับอย่ามันตายเขาจะขังไว้ก่อน นี่บวกแรกโอ้ปรากฏไหลครับ เดี๋ยวกดไหลอยู่ แต่ใครยุนมันมันบ่บ่ค่อยปวดเวลามันนั่นบ่ปวดขึ้นปรากฏบ้านเฮา
ปวดบ่ ปวดบ่เลย
<laughs> หึปลาดูน้อยเตี๋ย เดี๋ยวจีนั่นไว้ก่อนเนาะครับเดี๋ยวจีขังไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ต้องเสีย
ลงฟังพุ่นก็ได้เพราะว่าเฮาอยู่ลงฟังนี่หรือเออลงฟังนี่ก็ได้น้ำไปใส่ โอเคครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงต่ออีกบวกนึงครับ ลงต่ออีกบวกนึงครับ เนี่ย
ใช่ เอาไปดู
ว่าไหม
เอาบอกบอกเอาเหียมาบอกเหียมา
ตรงๆเลย เออกระชังมานำมาเนี่ย
พูดนะถังไว้พุ่น
ฮะคือว่าถือมานะ
ถังไว้พุ่น
มันไม่หอมแบบบน
โอ้ ผมดวงเลย
อู้ไปหรอตัวไงอู้ไอ้ไอ้
รัดกันยังมาต้องรัดกัน
เขาป้านี่แหละ
โอ้
ข้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออท่าเนี่ย นะครับ
โอ
โชว์กล้องได้ไหมโชว์กล้องได้ไหม
้ หวานเหรอ
แม็กมันต้องปรากฏเลย
เนี่ย
โอ้เนี่ยไปคุณ
โอ้มักแนวมีเนียงสิมัน
เราจะจุ่มลงไปครับ ก็ที่ได้รถ โอ้ยลงไปปุ๊บได้รถเลยหามเนี่ยว่าได้ไปวัดใส่อยู่ปึ้ง
ผู้ใดสั่งพิซซ่าผู้ใดมาส่ง
โอ้ยของพวกเกาหลีนั่นแหละเขาซื้อมาบักหลายเขามาให้มั้ง
เย้ เอาของมาส่ง
ไอ้พัดมาเราก็ยังสิการมาเนาะเราเขามาส่งไปจมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีก
บอกไว้เท่าไหร่ต่อ
ต้องไปบ่อีก
อู้ปรากฏอีกแล้วแม่งใครอยู่ไปลูกลูกมันก่อน
ใช่
โอ้ไอ้ โคงโคงนี่แหละ
กินวะ กินวะพวก
เบิ้งเข้าไปนี่แหละนี่เข้าไปเบิ้งนี่แหละ ตัวนี้อยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรัดกัน
โอ้แทง
ต้องระมัดระวังครับปรากฏครับนี่ครับปรากฏ เอ๊ะรัดกันรัดกัน
เข้าไปเบิ้ง
มันมันมันอุ้ย มันค่านี่เนาะ เนี่ย
โอ้ยนะกดนะ
เหยียบยังวะ ปะคอ
โอ้
ปะคอหรือเปล่า โอ้ยเมียงเหยียบ ตัวใหญ่มันหัวมันปลา เอา ถ้ามันบ่ค่าเนี่ยนี่ใช่เลยเนาะมันจับยากจริงน้ำไอ้ ตัวนี้ จับกันจับกัน
แดดก็บ่ออกเริ่มเย็นแล้ว โอ้ จาดจังเย็นเด้เนาะหนาวสิ หอกหอนผ้า
ง่ายเลยไปเลย โอ้ยังหนาทั้งตาเขาเชื่อเลยนะ
นั่นแหละหมวกกับบ่เอามาบักยันแต่บักบักลอยไง
ตาเด้ข่อยบ่เคยมางมเนาะ
หมวกที่รถเด้ อันนึง
อืม
เอามาอยู่
บอกเมียเดี๋ยวให้เด้ พกไว้ ยังเห็นใหญ่มันถือหน้าผากก่อนถือตายเจ้าของนี่ก็ใครอยู่เด้
ระวังตายมา จะได้บ่ได้ก็ปล่อยมันรอดจะไป คุ้มมันคักมันสิเจ้าของ
เดี๋ยวเบิ่งมันเราไปเบิ่งหน้าหน้าแล้ว
อันตัวนี้คุบรถ ว้าวเหยียบกันงะนั่นซะนอนนี่ก็ได้
โอ้ย
มันก็ลากมาเดี๋ยว
โอ้หลักไป
กับบ่
มันเหยียบ
ยัง
กับบ่มือตาเบิ่งได้ดอกคน
เดี๋ยวเราเหยียบอันนั้น
ไปตะพื้ตะพื้
พักกินเนี่ย
เงียงปากกดเรื่องยานี่หามเอ้ยอุ้ยว่ามากูเสียวเรื่องยานี่ ลากกระช่างมากกับบ่บอกกันเว้ย
เอาก็จะว่าเปลี่ยวกับสร้างคุณนึงน่ะเท่บึ้มอยู่ แม่
ไอ้ยกขึ้นมาด้วย
ตายฮะ
โชว์โชว์โชว์
มันออกเบิดละติ
มันเหยียบจนงอ
นี่ครับ อืม
นอนเงินอยู่น้ำปลาหยา
งมบ่
เออ
ก็ลงลงลงเหมือนลง
ไล่เขาไปไล่แล้วก็สวดมาแล้วผู้ข้างนอก
เอาจมจมคักไรมันตายได้อีก เอามันเลี้ยๆน้ำไหม นะครับเนาะก็จะไปตามนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่าเนี่ยมือนี้มางมกันสี่คนครับ ทีมงานครับ เป็นไงเออกาว่าจะเต็มกระชังนี่คนเมืองนะเขาเนาะ
ทั่วข้างทั่วเลย
ขานขั้ว
ใช่ไหมถุง
หาแม่บ้านขั้วนะครับเออ
เหยียบถุงลงจีเพิ่นนี่
มาขั้วป่าใส่กันลอยมือแรง ไปไปไป พันอีพันเอกพันแม็กครับมือนี้ครับ
ถือไปน้ำ ถือไปน้ำเลยเด้อถุง
มาร่วมกัน
มัดไว้ข้างหน้า
มาจองไม้ไปแต่มือว่านนี่
หมายไว้
<laughs> มือนี้ก็เลยพากันมานะครับเนาะ
หน่อย เอาของโฟมมานำเนี่ยเด้อ ของโฟม
อ๋อมันมีสำเนียงแม่นติเปิด
มันลงมาไม่ได้หรอกดิ
อยู่หันแล้วถ้ากันค่อยไปเอา โอ้ ยอดเลย
นี่เรามองปลาโดดโดดออก
นี่ครับ
ลงมาบ่งเก้านั่นล่ะ
ลงมาบอกเก้ามาทางพี่ไม่ได้หรอก
ยังบ่ได้
ย่างไม่ได้